เมื่อวานเราเรียนไปเรื่อง เส้นโค้งปกติมาตรฐาน แล้วเราก็ฝึกการหา พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติไป กี่ข้อ สี่ข้อนะอ่ะทีนี้ประโยชน์ของมันที่จะนำมาใช้เกี่ยวกับ ความน่าจะเป็น ก็คือ ไอ้ตรงพื้นที่ใต้โค้งเนี่ยทั้งหมดมันหนึ่งตารางหน่วย หนึ่งตารางหน่วย มันไปสอดคล้องกับความน่าจะเป็นคือ ความน่าจะเป็นของ sample space เท่ากับหนึ่ง ดังนั้น ประโยชน์ของพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติจึงนำมาใช้กับเรื่องของความน่าจะเป็น นะครับ ทีนี้นักเรียนต้องเข้าใจทฤษฎีบทก่อน ทฤษฎีบทที่สองเนี่ยเขาพยายามพูดถึงอะไร พูดถึงตัวแปรสุ่ม x ที่มีการแจกแจงปกติเนี่ย สัญลักษณ์มิวคือค่าเฉลี่ย อันนี้เรารู้แล้วใช่ไหม เป็นของประชากร ซิกมาตัวนี้คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สัญลักษณ์สองตัวนี้ และ ตัวแปรสุ่มที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถแปลงเป็นค่ามาตรฐาน หรือเรียกว่าค่า z นะครับ โดยใช้สูตร z เท่ากับ x ตัวแปรสุ่มลบมิว ส่วนซิกมาลบค่าเฉลี่ย หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกสมบัติของค่ามาตรฐานเนี่ยว่ามันจะมี ค่าเฉลี่ยเท่ากับศูนย์มี ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ หนึ่ง มีอย่างนี้ อ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างที่สิบสี่ มีอยู่แค่นี้ มีอยู่บรรทัดเดียว เขาบอกว่าตัวแปรสุ่ม x เนี่ย มันเป็นการ แจกแจงตัวแปรสุ่มแบบไหน สัญลักษณ์คือ n n คือแบบ standard normal คือการแจกแจงปกติ เข้าใจสัญลักษณ์ก่อน สัญลักษณ์ตัวต่อไปตัวนี้คือค่าเฉลี่ย นักเรียนต้องรู้ข้อตกลงก่อน ตัวนี้ คือซิกมากำลังสองหรือเรียกว่าความแปรปรวน เป็นสัญลักษณ์ที่นักเรียนต้องเริ่มเรียนรู้ อ่ะ เขาให้หาอะไร หาความน่าจะเป็นที่ x น้อยกว่า ห้าจุดสอง และมากกว่า สองจุดสี่ สังเกตตัว x ไม่ใช่ตัว z นะ ตัว x คือตัวแปรสุ่ม ตัว z คือค่ามาตรฐานต้องแยกกันให้ชัดเจน อ่านให้เป๊ะๆ ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ พอดูจากสัญลักษณ์แล้ว
สามจุดห้า
สามจุดห้า อาจารย์ก็มาวาดโค้ง แล้วใส่ตรงกลางนี่เป็น
สาม
สามจุดห้า ขั้นแรกแค่นี้ก่อน ขั้นต่อไป โจทย์ถามว่าตัวแปรสุ่มน้อยกว่า ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง เนี่ยมันเยอะกว่า สามจุดห้า ถ้าเราจะลงในเส้นโค้ง เดาเอาว่ากะประมาณอยู่ตรงนี้ เดาเอา คือต้องอยู่ขวามือ อีกตัวหนึ่งคืออะไร
สองจุดสี่
สองจุดสี่ มันมากกว่าหรือน้อยกว่า สามจุดห้า
น้อยกว่า
น้อยกว่าแสดงว่าอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา
อยู่ซ้าย
อยู่ซ้าย คงประมาณตรงนี้ เดาเอา ครูก็ไม่รู้หรอก เดาเอา แล้วโจทย์ถามระหว่างตรงนี้ ถามระหว่างตรงนี้ แต่อันนี้มันเป็นอะไร ตัวแปรสุ่ม ตัวนี้มันบอกนะครับ ตัวนี้มันบอก มันคือตัวแปรสุ่ม นำไปเปิดตารางได้ไหม ไม่ได้ เพราะตารางของเราคืออะไร
ตารางของเราคือค่า
ตาราง ตารางอะไร เปิดดูหัวข้อ อ่านว่าตารางอะไร อ่ะ เปิดภาคผนวก อ่านว่าอะไร ตารางอะไร อ่านหนังสืออยู่ไหนอ่ะ ถ้าไม่มีหนังสือต้องเปิดจาก ตารางอันนั้นหัวเรื่องคือตารางอะไร
พื้นที่
แสดง
พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติ
ตารางแสดงพื้นที่ใต้เส้นเส้นโค้งนะครับ นักเรียนก็ต้องดูว่าเราจะทำยังไง
ฝาชักโครกกี่พันครับ ห้าร้อย
อ่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เขียนรูปคร่าวๆได้แบบนี้ เนาะ แต่เราเปิดตารางได้ไหม ตอนนี้เปิดไม่ได้ เนื่องจากว่าในรูปมันคือค่าตัวแปรสุ่ม แต่ในตารางภาคผนวกเป็นเรื่องของพื้นที่ใต้เส้นโค้ง ปกติเป็นค่ามาตรฐาน เพราะหน้าที่ของเราทำอะไร อ่ะ ยก เดี๋ยวยกมาตรงนี้ หน้าที่ของเราคือ อ่ะ ดูขั้นตอนก่อนนะ ขั้นตอนการทำตัวอย่างอันนี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรามีทำอะไรบ้าง หนึ่ง เราต้องแปลงเป็นค่ามาตรฐาน ขั้นที่สอง เปิดตารางพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐาน เปิดค่า Z นั่นแหละ เปิดมาเพื่อเอามาหาพื้นที่ในส่วนที่ต้องการ ในส่วนที่แรงเงา เน้นนักเรียนอย่าลืมแรงเงา ในส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนใหญ่ทำแล้วลืมแรงเงา ต้องระวังตรงนี้นะ อ้าวไปดู เนื่องจากว่าสูตรค่ามาตรฐาน Z เท่ากับ x ลบมิวส่วน ซิกมา ตัวนี้ สองจุดสี่ อยู่ซ้ายมือใช่ไหม แปลงเป็นค่า z ครูสมมุติให้เป็น แซด หนึ่ง กดเครื่องคิดเลขให้หน่อยสิ สองจุดสี่ ลบ สามจุดห้า หารสอง ได้ z เท่าไหร่ กดให้นิดนึง
ลบศูนย์จุดห้าห้า
ลบ ศูนย์จุด ห้าห้า นะ อ่ะ ต่อไป z ตัวที่สอง ห้าจุดสอง ลบ สามจุดห้า หารสองได้
ศูนย์จุดแปดห้า
กดเครื่องคิดเลขได้ ศูนย์จุด
แปดห้า
แปดห้า พื้นที่ที่ต้องการคือบริเวณนี้ ขอแรงเงาไว้ก่อน ตรงนี้นะ ทีนี้เราจะต้องมาเปิดตารางกัน ตาราง area ที่หนึ่งเท่าไหร่ area ที่สองเท่าไหร่ เปิดตารางให้หน่อยสิ ลบ จุดห้าห้า area เท่าไหร่ เปิดตารางครับ ลบ ศูนย์จุดห้าห้า ดูตรงด้านหน้าก่อน
ศูนย์จุดสองเก้า
เอาให้ตรงกันนะ ได้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดสองเก้า
สองเก้า หนึ่งสอง นะ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง ศูนย์จุดแปดห้า
ศูนย์
เขียนไม่ติดเท่าไหร่นะ
แปดศูนย์สองสาม
สองสามเขียนไม่ติดอ่า ค่าที่เปิดได้เนี่ยตรง เอ หนึ่ง เนี่ยหมายความว่า ไปตรงนี้ ตั้งแต่ Z ตรงนั้น ส่วน เอ สอง ศูนย์จุดแปดศูนย์ นี่คือตั้งแต่ ตรงนี้ยิงไปข้างนู้นข้างซ้ายตลอด โจทย์ถาม พื้นที่ที่แรงเงาก็คือตรงส่วน เมื่อเทียบกับเส้น ด้านบน แสดงว่าพื้นที่แรงเงา ต้องนำสอง ตัวนี้ไปทำอะไรกัน
ไปลบกัน
ไปลบกันนักเรียนลบเองนะครับเพราะฉะนั้น พื้นที่ที่แรงเงา ก็กดเครื่องคิดเลขครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์สองสาม
ศูนย์จุดห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์จุด
ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งอะไร
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือพื้นที่ แต่ถ้านักเรียนจะตอบเป็นร้อยละ เอาร้อยคูณ ก็เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ตอบแบบนี้ก็ได้ จะตอบเป็นพื้นที่ เป็นร้อยละ แต่เราต้องย้อนกลับไปดูโจทย์ โจทย์ถามความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นที่ x น้อยกว่า ห้าจุดสอง มากกว่า สองจุดสี่ จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อุ้ย เกินป่ะ ไม่เกินนะ อ่ะ ตรงนี้คือคำตอบ ต้องตอบแบบนี้